ในโลกของ Solo Leveling นี้มีฮันเตอร์อยู่มากมายหลากหลายประเภท ความสามารถของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไป แต่มีฮันเตอร์อยู่จำพวกหนึ่งที่นับได้ว่าเป็นกำลังหลักของมวลมนุษย์เลยก็ว่าได้ เป็นฮันเตอร์ที่สามารถต่อกรกับฮันเตอร์ระดับสูงๆได้อย่างง่ายๆ เราเรียกพวกเขาเหล่านั้นว่าฮันเตอร์ระดับชาติ ฮันเตอร์ระดับชาติไม่ว่าจะเป็นที่ปรากฏตัวมาแล้วในเรื่อง หรือถูกกล่าวถึงก็ตาม ณ ตอนนี้มีอยู่เพียงแค่ 4 คน มีใครกันบ้างเราไปดูกัน คนแรกเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นกระสอบทรายของซงจินอูเลย <laughs> เขามีชื่อว่าโทมัสอังเดย์ครับ เป็นนักล่าที่เก่งที่สุดในประเทศอเมริกาครับ โทมัสครับเป็นชายร่างใหญ่มีกล้าม มีผมสีบลอนด์ยาว ดวงตาสีแดง มีเคราแพะสีบลอนด์และมีรอยสัก โทมัสเป็นบุตรชายของครอบครัวที่อพยพมาจากยุโรปที่ยากจน และมีชีวิตในวัยเด็กที่ไม่ค่อยดีนัก เขาโตมาในสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย ความสามารถของโทมัสอังเดย์ โทมัสอังเดย์มีความสามารถในฐานะของร่างสถิตของผู้ปกครอง โทมัสเป็นหนึ่งในนักล่าที่เก่งที่สุดของโลก พลังของเขามีมากมาย จนทำให้เขาได้รับความกลัวและความเคารพอย่างสูงจากเพื่อนระดับ S และรัฐบาลอเมริกัน อย่างแรกนะครับ โทมัสมีพละกำลังมหาศาลที่สามารถต่อสู้กับซงจินอูได้อย่างง่ายดาย ถ้าวัดกันที่พละกำลังนะครับ ต่อมาคือความเร็วของโทมัส โทมัสมีความเร็วที่ค่อนข้างจะสูงในเรื่อง เพราะว่าสามารถตามความเร็วของตัวเอกได้ทัน ความทนทานทางด้านร่างกายก็เป็นอันดับต้นของเรื่อง ร่างกายของโทมัสมีความแข็งแกร่งอย่างมาก ดูได้จากตอนที่โดนพระเอกซ้อม เขาสามารถทนการโจมตีของพระเอกได้ แล้วก็โทมัสมีการเสริมกำลังก็คือเขาจะแปลงร่าง <laughs> เรียกว่าแปลงร่าง ตัวเขาจะปกคลุมด้วยชุดเกราะสีทองดำ และผมของเขาจะดูเปล่งประกายราวกับเปลวไฟ คิดว่าพลังอันนี้มาจากพลังของผู้ปกครองครับ แล้วก็ต่อมาคือพลัง telekinesis ของเขา อันนี้ผมก็คิดว่าเป็นพลังที่มาจากผู้ปกครองเหมือนกันครับ เพราะว่าคนอื่นก็มี คนที่เป็นนักล่าระดับชาติคนอื่นก็มีเหมือนกันครับ คนที่สองนะครับคริสโตเฟอร์ลิส คริสโตเฟอร์ลิสเป็นนักล่าที่เก่งที่สุดของประเทศอเมริกา ที่สุดของที่สองต่อจากรองจากโทมัสครับ คริสเป็นชายที่มีกล้าม มีผมสีน้ำตาลหยักโศก ดวงตาสีฟ้า และมีขนบนใบหน้าเล็กน้อย ในเรื่องบทของเขาช่างรันทดยิ่งนัก เราได้เห็นพลังของเขาแค่แป๊บเดียวเท่านั้น เขาแปลงร่างเป็นอสูรรูปร่างเหมือนไซคลอปที่มีผมเป็นเปลวไฟ เพื่อที่จะทำการต่อสู้กับราชาสัตว์ป่าและราชาอสรพิษ ตอนที่เขากำลังจะเปล่งประกายความเท่นี้ <laughs> ภาพก็ตัดไปตอนที่เขากองอยู่กับพื้นและกลายเป็นศพ เสียดายครับ ผมเสียดาย <laughs> character นี้มากเลยครับ เพราะว่ามันเป็น character ที่ผมค่อนข้างที่จะชอบ เพราะว่ามันเท่ ไปดูที่ความสามารถของเขากันนะครับ ความสามารถของคริสโตเฟอร์ลิส เขามีพลัง telekinesis เหมือนกับโทมัสอังเดย์ครับ เพราะว่าเขาก็เป็นหนึ่งในพลังสถิตของผู้ปกครอง แล้วก็อีกพลังหนึ่งก็คือพลังเปลี่ยนร่างให้เป็นอสูรไซคลอปไฟที่เท่มาก แต่ว่าบทน้อย และคาดว่าพลังอื่นของเขาก็จะมีที่เกี่ยวกับธาตุไฟ ต่อมาคนที่3ครับ หลิวจื้อกัง หลิวจื้อกังเป็นชายรูปร่างหล่อที่มีกล้ามและดวงตาสีเหลืองเข้ม มีผมยาวหางม้า เมื่อกระวนกระวายหรือใช้พลังดวงตาเขาจะเรืองแสงเป็นสีเหลืองสดใส ปกติจะเห็นเขาสวมเสื้อคลุมสีแดงหรือสีเหลืองที่มีปกสีดำ กางเกงขายาวสีดำ และรองเท้าบูทสีดำ เขาชอบสีดำครับ เป็นตัวละครที่ปูมาว่าเก่งมาก แต่ดูถ้าบทของเขาจะไม่ค่อยจะมีฮะ เพราะว่าณตอนที่เขาปรากฏตัวออกมาสเกลพลังของในเรื่องนี้นำสเกลพลังของตัวเขาไปไกลแล้ว แต่ไม่แน่ครับในอนาคตเขาอาจจะมาปรากฏตัวในกำลังหลักของซงจินอูก็เป็นได้ มาลุ้นกันนะฮะ ความสามารถของหลิวเจ้อกังมีดังนี้ เขามีความแข็งแกร่งทางกายภาพที่ค่อนข้างจะมาก จากที่เขาโชว์พลังในเรื่อง แล้วก็คาดว่ามีพลัง telekinesis เหมือนกับร่างสถิตของผู้ปกครองคนอื่น และคิดว่าเขาน่าจะสามารถแปลงร่างได้เหมือนกับผู้ปกครองคนอื่น แต่ว่าเป็นตัวอะไรยังไม่ปรากฏครับ แล้วก็เห็นเขาใช้ดาบเป็นอาวุธด้วย คิดว่าเขาน่าจะมีทักษะดาบที่เก่งพอสมควรในเรื่อง ไม่รู้ว่าเทียบเท่ากับพระเอกหรือเปล่า ข้อสุดท้ายครับ ยังไม่เคยเห็นหน้า แต่ว่าถูกพูดถึงในเรื่อง ก็คือสิทธัตถะบังชาน สิทธัตถะเป็นนักล่าที่เก่งที่สุดในประเทศอินเดีย คนนี้มีข้อมูลเลยครับ แต่ว่าแค่ถูกเอ่ยชื่อขึ้นมาเฉยๆ พลังของเขาผมคาดว่าคงจะเหมือนกับร่างสถิตคนอื่น เช่นพลัง telekinesis หรือพลังในการแปลงร่างจากของผู้ปกครอง คำว่าผู้ปกครองนี่เหมือนพ่อแม่อะไรอย่างนี้ แต่ไม่ใช่นะครับ ผู้ปกครองคือเหมือนกับว่าในเรื่องเป็นผู้ปกครองดินแดนอะไรอย่างเงี้ยฮะ ครับ ก็ครบแล้วนะครับกับฮันเตอร์ต่างประเทศที่โผล่มาในเรื่อง ขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมรวบรวมข้อมูลมาด้วยตัวเอง และผมก็อ่านแค่มังฮวาเท่านั้น เนื้อหานิยายผมไม่ทราบแม้แต่น้อยแต่อย่างใด ไม่รู้ว่าข้อมูลมันไปไกลถึงไหนแล้ว หากมีข้อมูลใดที่ในนิยายเปิดเผยมาแล้ว และผมยังไม่รู้ก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ และรบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์แก้ให้ด้วยนะครับว่า พี่ตรงนี้มันมีแล้วนะอะไรอย่างนี้นะฮะ ถ้าหากอยากให้ผมทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรหรือ เจาะลึกกับตัวละครไหนพิเศษ ก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ แต่ว่าตอนนี้ สวัสดีครับ